สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้พามาดูนะครับวิธีการเก็บงาน นะครับหลังจากที่ผมขึ้นทรงเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมก็จะใช้เบอร์ 0.5 ในการมาช่วยเก็บงานนะครับ ผมจะไล่เก็บตรงจรขึ้นไปนะครับให้มันอยู่ประมาณเหนือใบหูนะครับเสร็จแล้วผมจะปรับคันโยกเพื่อที่จะไล่เก็บขอบผมด้านบนให้มันดูเชื่อมกันนะฮะ สังเกตว่ามันจะดูเนียนดูนวลขึ้นนะครับไม่เป็นขอบ ท้ายทอยก็เหมือนกันนะครับใช้เบอร์ 0.5 ไถแล้วก็สะบัดนะครับกะระยะความสูงเอานะครับเราไม่จำเป็นต้องไถทีเดียวสูงนะเราต้องเผื่อเวลาเราเก็บทรงด้วยมันจะได้ไม่สูงเกินไป ปรับคันโยกมานะครับแล้วก็ไถขอบผมด้านบนไถแล้วก็สะบัดไถย้ำๆวนไปวนมานะครับจนกว่ามันดูเชื่อมดูกลมกลืนนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการเก็บทรงนะครับหัวนี้ก็จะประมาณเปิดข้างรองทรงสูงสั้นนะครับด้านข้างท้ายทอยหรือว่าข้างบนก็จะดูสั้นดูกระชับดูกลมกลืนนะครับเป็นทรงที่ง่ายๆแต่ว่าด้วยลักษณะศีรษะลูกค้านะครับด้านหลังท้ายทอยหรือว่าด้านข้างมันจะเป็นหลุมนะครับเป็นคลื่นเวลาเราใช้ฟันรองเก็บงานนะครับมันอาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับเราต้องมาใช้หวีในการช่วยเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่ง นะครับด้านซ้ายก็ทำเหมือนด้านขวานะครับถ่ายด้วยเบอร์ 0.5 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปรับฟันโยกเพื่อที่จะ ไล่เก็บขอบผมให้มันเชื่อมกัน หัวนี้นะครับด้านบนผมก็จะใช้วิธีใช้หวีตักขึ้นแล้วก็ แบตเตอรี่เล็มปลายผมให้มันสั้นนะครับข้างหน้าก็จะกันให้มันเป็น ไล่ซอยให้มันเป็นหน้าม้านิดนึงนะครับ มันก็จะดูสั้นดูกระชับนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้ หวีเล็กในการมาช่วยเก็บงานนะครับตรงจรนะครับตรงขอบผมไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับ พยายามกดหวีนะครับแล้วก็ง้างหวีออกมาด้วยแล้วก็ใช้มุมเล่นในการไล่เก็บ นะครับมันก็จะดูนวลดูเนียนขึ้น ขอบผมด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับไล่เก็บให้มันสั้นให้มัน ติดหนังศีรษะนะครับ ส่วนด้านบนนะครับนะตรงที่เราตัดเราจะไม่กดหวีนะครับผมจะพยายามยกลอยๆนะครับค่อยๆเล็มค่อยๆตัดไปเพราะว่าด้วยลักษณะศีรษะลูกค้าที่ค่อนข้างจะเป็นหลุมเป็นร่องอยู่นะครับเวลาเราใช้ฟันรองตัดเราสังเกตว่ามันจะดูด่างๆดำๆมันกินไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเราจะใช้หวีในการมาช่วยเก็บงานนะครับน้องๆนักเรียนช่างผมก็ต้องพยายามเก็บ งานให้มันดูเนียนที่สุดนะครับไม่ต้องกดหวีเข้าไปในร่องนะครับเพราะว่าถ้าเรากดหวีเข้าไปลึกเท่าไหร่นะครับเวลาเราตัดมันก็ดูแหว่งดูเป็นหลุมเป็นร่องขึ้นมานะครับเราแค่ ใช้หวีตักขึ้นค่อยๆไล่ผมให้มันสั้นลงหรือว่าให้มัน ดูสีนวลนะครับอย่าให้มันดูโดดดูด่างดูดำแค่นั้นเองนะครับ เวลาเราดูในกล้องดูในคลิปมันอาจจะดูด่างดูดำมากนะครับแต่ว่าถ้าเราดูด้วยตาเปล่านะครับช่างที่ตัดเขาจะเข้าใจว่าประมาณไหนถึงจะสวยนะครับเราต้องสังเกตดูเวลาเราทำงานนะครับถ้าเราไล่แล้วสีมันดูนวลดูเนียนขึ้นนะครับเราก็พอนะครับเพราะว่าด้วยลักษณะศีรษะลูกค้าถ้าเราใช้หวีกดเข้าไปลึกเท่าไหร่นะครับมันยิ่งดูด่างนะครับ อันนี้เราก็มาไล่เก็บนะครับขอบผมด้านบนให้มันเชื่อมกันด้วยหวีใหญ่ นะครับการที่เราใช้หวีใหญ่มันก็จะช่วยในการ ไม่ทำให้เราตกหวีนะครับทำให้เราทำงานได้ง่ายนะครับแต่เราใช้หวีเล็กโอกาสที่จะตกหวีโอกาสที่จะผิดพลาดมันก็ง่ายเพราะว่าเราทำงานใกล้จะจบงานอยู่แล้วถ้ามันผิดพลาดเราก็ต้องมาไล่เก็บใหม่นะครับการใช้หวีใหญ่ช่วยในการทำงานนะครับมันก็จะทำให้เราทำงานด้วยความ ปลอดภัยนะครับค่อยๆไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนที่มันดูด่างตรงไหนที่มันยังดูเป็นคลื่นไม่เนียนไม่นวลนะครับใช้หวียกขึ้นเล็มปลายผมลงไปเรื่อยๆทำแล้วก็ต้องสังเกตดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราตัดอย่างเดียวเราต้องสังเกตดูว่าหัวลูกค้าเท่ากันดีไหมนะครับดูกลมกลืนดีหรือยังนะครับเราค่อยไล่เก็บแถวต่อไปนะครับหรือไม่เราก็ไล่เก็บวนไปวนมาจนกว่ามันดูเนียนดูนวลนะครับ การใช้หวีใหญ่สังเกตว่าผมจะไม่กดหวีนะครับเพราะว่าเราต้องการตัดให้มันดูกลมกลืนเราไม่ต้องการให้มันสั้นไปกว่านี้นะครับเราแค่ไล่ให้มันดู กลมกลืนกันที่สุดนะครับ ดูเนียนดูนวลนะครับ เสร็จแล้วผมก็ไล่เก็บไปอีกรอบนึงนะครับเป็นการเช็คงานเช็ครายละเอียด ทรงนี้นะครับลูกค้าต้องการให้มันสั้นให้มันกระชับแต่ว่าไม่ถึงกับขาวนะครับผมเลยต้องใช้เบอร์ 0.5 แต่ถ้าลูกค้าต้องการให้มัน ขอบผมหรือว่าตีนผมมันสั้นมันขาวเราสามารถใช้เบอร์ 0 ไถได้เลยคือใช้หน้าเหล็กไถขึ้นไปได้เลยนะครับกับระยะความสูงเอาว่าเราจะเอาสูงประมาณไหนนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการให้มันสั้นหรือว่าให้มันขาวจนเกินไปนะครับเราก็ใช้ประมาณนี้นะครับบางท่านก็อาจจะให้เราใช้เบอร์ 1 เบอร์ 2 ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า นะครับ อันนี้ก่อนที่จะจบงานนะครับ ผมก็จะมาเก็บรายละเอียดด้วยหวีเล็กอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นการเช็คงานเช็ครายละเอียดนะครับ ตรงขมับตรงจร ตรงไหนที่มันยังดูเนียนดูไม่เนียนดูด่างดูดำอยู่ เราก็ไล่เก็บจนกว่ามันดูเนียนนะครับ มันจะได้ดูสวย ดูกลมกลืน ด้านบนเห็นไหมครับ ผมจะยกลอยๆแล้วก็ค่อยๆไล่เก็บนะครับ ให้มันดูเนียนที่สุดนะครับ การใช้ ด้านหนาของหวีเล็กในการเก็บด้านบนก็เพื่อต้องการให้มันดูเชื่อมกันให้มันดูกลมกลืนนะครับ เราไม่ต้องการให้มันสั้นไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ส่วนปลายหวีเล็ก โอกาสที่มันจะตกหวี โอกาสที่มันจะสั้นลงไปอีก มันก็ทำให้เราเก็บงานได้ยากขึ้น แต่นี้เราต้องการความกลมกลืนนะครับ ให้มันดูกระชับ ให้มันดูกลมกลืน เราใช้ส่วนหนาของหวีเล็กไล่เก็บแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้หวีใหญ่ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะยกลอยๆก็ค่อยเก็บไปนะครับ มันก็จะไม่ได้ขาวจนเกินไปนะครับ มันก็จะดูนวลดูกระชับขึ้น นะตรงไหนที่มันเป็นหลุมก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไล่เก็บให้มันดูนวลขึ้น มันก็จะดูไม่ด่างไม่ดำดูสวยดูกระชับนะครับ ด้านขวาก็ทำเหมือนด้านซ้ายนะครับ ค่อยๆไล่เก็บ วิธีการเก็บก็เหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆทำให้ดูไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ ลองนำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ